สวัสดีครับ เอฟ ซี ชมรมคนรักองุ่น วันนี้พามาชมกิ่งพันธุ์องุ่นครับ กิ่งพันธุ์องุ่น เมื่อเราตอนมาแล้ว และเสียบยอดด้วยพันธุ์ดี อันนี้เป็นตอป่าหนึ่งหกหนึ่งสามนะครับ อันนี้ออกรากดีพอสมควร ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน เพื่อมิให้กิ่งพันธุ์เราเสียหาย ในตอนที่เราชำลงถุง อันนี้ผมชำลงถุงเรียบร้อย เห็นว่าเริ่มมีรากออกมาแล้วนะครับ ทำอย่างไรให้กิ่งพันธุ์เรารอด และแตกตาพันธุ์ดีได้ดี เราจะต้องใช้ถาดแบบนี้นะครับ เรียกว่าถาดโดโซ โดยตรงนี้มีสองชั้น ข้างล่างผมใส่น้ำไว้ แล้วก็มีตะแกรงอยู่ข้างบน อันเนี้ยมันจะรักษาความชื้นทำให้ใบองุ่นเราไม่เสีย ช่องระบายไออยู่ข้างบน ช่องใบองุ่นเราจะสดอย่างนี้อยู่ตลอด ไม่ว่ากิ่งองุ่นเราจะมีรากหรือไม่มีรากก็แล้วแต่ อันนี้ใส่ไว้ สามสี่ วันแล้วก็ยังเขียวเหมือนเดิม จากครั้งก่อน ผมไม่ได้ใส่ถาดนี้ ได้ ได้แบบนี้มา เสียบยอดเสร็จ เพาะลงในกระถาง แตกยอดออกมายาว สองสาม นิ้วแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เอามาใส่ควบแน่นไว้ในนี้ ใบ ใบแบบนี้ ที่อยู่ที่ต้นตอป่า มันจะแห้งร่วงหมดครับ ถึงแม้เราเสียบยอดได้รอดมาแล้ว ออกใบ ใบมันจะไม่งามเหมือน มีใบตอป่าเลี้ยง เพราะฉะนั้นยอดมันจะเล็กโตช้า และตุยไปในที่สุดครับ สองต้นเหมือนกันเลยครับ อันนี้ ตอนแรกมีใบ พอเพาะลงกระถาง ใบแห้งไปเนื่องจากอากาศค่อนข้างจะร้อน ยอดติดดีแล้ว แตกออกมายาวประมาณสองนิ้ว ก็ยังเรียบร้อยไปแล้วครับ เรียบร้อยไปทั้งสองต้น น่าเสียดายนะครับ ยอดติดแล้วด้วย วิธีแก้ไข งวดนี้ เราจะต้องเอามาเพาะไว้ในถาดนี้ก่อนให้รากออกมาเยอะๆ ป้องกันไม่ให้ใบเสีย โดยใส่น้ำไปในถาดโดโซ แล้วก็เอากิ่งพันธุ์เราวางลงไป รดน้ำไว้ครั้งเดียวพอครับ รดน้ำไว้ในถุง ในถุงเพาะชำนี่นะครับ รดครั้งเดียวพอชื้นๆ ไม่เอาแฉะมาก ส่วนอันนี้ เรามาเพาะไว้เพื่อเรียกรากให้ออกมาอีกครับ อันนี้ยังยังไม่มีรากเยอะ เดิมมันอยู่แบบนี้ เดิมอยู่ต่อกัน กิ่งแรกรากเยอะ กิ่งที่สองรากยังมองไม่เห็น จำเป็นต้องตัดมันก็เลยต้องออกมาด้วยกันครับ เสร็จแล้ว วางลงไปแบบนี้ ใบอย่าให้ขึ้นมาแปะโดนฝาปิด เพราะมันจะเกิดความชื้นทำให้ใบเสียหายได้ ปิดฝาเลยครับ ปิดฝาแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ เราจะเลี้ยงไว้ในนี้ประมาณหนึ่งเดือน เลี้ยงไว้หนึ่งเดือนนะครับ เพื่อให้ต้นแข็งแรง ยอดแตกตาออกมาให้ดี แต่ถ้าเกิดแข็งแรงเร็ว ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็ออกได้ครับ อันไหนรากน้อยต้องทิ้งไว้นานหน่อยนะครับ ไม่อย่างนั้นมีบทเรียนแล้วครับแบบนี้ ใบจะหายหมด ทำให้ยอดที่เราต่อติดแล้ว ไม่โตครับ มันโตมาได้ประมาณ สองสาม นิ้ว มีใบประมาณ สี่ห้า ใบแล้วนะครับเนี่ยสองต้นนี้เหมือนกันเลย แล้วก็แห้งตายครับ รดน้ำเขารดให้น้อยนะครับ ถ้ารดเยอะมันจะตายเพราะน้ำนะครับ โอเคครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่จะเพาะพันธุ์ต้น องุ่นพันธุ์ดีของเราจากต้นตอป่านะครับ โอกาสหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาแนะนำให้ใหม่นะครับ เพาะชำใส่ถาดโดโซ อันนี้ราคาประมาณ ร้อยกว่าบาทหนึ่งร้อยกว่าบาทเท่านั้น โอเคครับ